ทันใดที่สบตากับชายคนนี้เขาสามารถสะกดจิตคนคนนั้น ชายผู้นี้มีชื่อว่าเอียนซึ่งมีพลังพิเศษ ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าความสามารถของเขามีมากกว่านั้นมาก ในวันนี้เขาร่วมมือกับทอมผู้เป็นพ่อของเขาเพื่อขโมยขององค์เช่นเคย เขาเข้าไปในร้านราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหยิบขวดไวน์3ขวดบนชั้นวางแล้ว วางไว้ในอ้อมแขนของเขาและมองไปที่เอียนนอกประตู จากนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นไวน์ในอ้อมแขนของทอมหายไปในอากาศมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเอียนที่จะสร้างภาพลวงตาดังกล่าว น่าเสียดายที่หญิงสาวที่บังเอิญเดินผ่านไปทำให้เขาเสียสมาธิ การหายไปของภาพลวงตาทำให้หญิงชราที่เปิดร้านพบไวน์ที่ถูกขโมยไปดังนั้นเธอจึงไล่ออกไปด้วยค้อน เมื่อเห็นว่าหญิงชรานั้นตีทอมเอียนก็ใช้ภาพลวงตานี้เสกปืนขึ้นมาจากอากาศบางๆในมือแล้วยิงหญิงชรานั้น หญิงชราที่คิดว่าตัวเองถูกยิงก็นอนลงกับพื้นร้องไห้โฮขณะที่เอียนและคู่หูใช้ประโยชน์จากความโกลาหลนั้นเพื่อขับรถออกไป ตำรวจที่มาถึงช่วยหญิงชรานั้นลุกขึ้นแล้วจึงไล่ตามทั้งสองคน หลังจากไล่ตามเอียนซึ่งเห็นว่าหนีไม่ได้ก็เดินไปที่ท้ายรถและเห็นว่าตำรวจที่ร้องขอความช่วยเหลือติดอยู่ในพายุลูกเห็บทันที นี่คือภาพลวงตาที่เอียนสร้างขึ้นโดยใช้พลังพิเศษของเขา สุดท้ายรถตำรวจก็ถูกทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันในสภาพที่รกร้าง แม้ว่าเอียนและลูกชายของเขาจะหลบหนีการไล่ล่าได้ แต่การใช้พลังพิเศษในที่สาธารณะยังทำให้เอียนเปิดเผยตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากกลับมาแล้วทอมก็ยังคงดูหนังของบรูซลีในรถแท็กซี่เช่นเคย กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าแผนกองค์กรพบเขา แผนกองค์กรเป็นองค์กรที่มีเป้าหมายที่จะกำจัดผู้มีพลังพิเศษทั้งหมด ในขณะที่องค์กรจิตสำนึกคิดที่จะสร้างผู้มีพลังพิเศษเพิ่มเติมเพื่อปกครองโลก ชายผมยาวสวมแว่นคนนี้เป็นผู้นำขององค์กรจิตสำนึกเขายังเล็งเป้าไปที่พลังพิเศษของเอียนด้วย ในฐานะผู้รับรู้รุ่นเก่าเขาสามารถใช้พลังพิเศษได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่เขาก็ยังบังเอิญสวมหมวกที่จำกัดพลังพิเศษจากด้านหลังแม้จะไม่มีพลังพิเศษ เขาก็ยังเก่งในการต่อสู้ระยะประชิด หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด ในที่สุดเขาก็หลบหนีออกมาได้ แต่เอียนในอีกด้านหนึ่งถูกแผนกองกรจับตัวไปเรียบร้อยแล้ว แผนกองค์กรต้องการหาวิธีกำจัดพลังพิเศษจากเอียนอย่างถาวร พวกเขาไม่รู้เลยว่าพลังพิเศษของเอียนก็ค่อยๆตื่นขึ้นทีละน้อยเช่นกัน